เสรหกแปดโอ้โห oh และโอ้โ oh หเป็นสองโอ้โหมันไต่กันเลยคุณผู้ชมโอ้โหเข้าอีกแล้วคูณสามสี oh ่โอ้โหสุดโอ้โหและทัทัววินสำหรับวัน าลค่ะทุกคนนะคะกลับมาพบกับคุณป้าเซเลมอนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วเช่นเคยจ้าวันนี้จะเจอกันอีกแล้วเนาะเหมือนเดิมจ้าเล่นสล็อตวอลเลตสล็อตทีจีสล็อตแตกง่ายง่ายนะจ้ะวันนี้เลือกเป็นลัคกี้นิโกเออเป็นซิยี่นะยี่ปอกญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเจอเลยว่ามันจะเลิศแค่ไหนนะจ้าวันนี้ทุน2,791บาทะจะฝา,ากไปแล้วมีเศษเศษนาะปนๆกันไปไม่เป็นไรเรื่องจากุนป้าถอนไปละ ถอดไปเยอะเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวซื้อฟิเซอร์บายเลยจ้าเป็นยีสซื้อฟิเซอร์บายเลยนะลูกสาวเกดีแค่เออมาแล้วมาต้องมาอีกตัว,วเท่าไหร่อ่ะคุณผมชมยังไงตาสมาแล้วคะ่ะเข้า5ตัวเลยค่ะ12ครั้งคะ่ะเป็นรูปแมวกวักน่ารักเชียนะฮะคุณผมชมอ่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะรูปภาพเกี่ยวกับนี้ก็ สูชอกซูชิใบถอกใบพัดนะคะเฮ้ยกระโดดอมาเนี่ยไปเออคูณแปดคุณสชมโอ้โหและคูณสิบจ้ะเอ,ออยังไงคูณสิบสองแล้วลอพิซ่าฮาวตาดโอ้ได้เยอะจริงว่ะดอกว้ายคุณผู้ชมสองหกสีจ่จ้ะไป หยาบผียาบียาบีกเวนซิเออหกร้อยเด้อกนแต่หกร้ไปเลยเนี่อาเออหกรไปเลยะจ๊ะอ้าสิบครั้งตอนแค่นี้บออาได้อีกแล้วตา16บหกคูสิบสอป็นสองเหนี้อหาเอออ่ะไปต่าจ้า ว้ายคูณ16คูณ18มิสตาไม่ไหว468ไ,ไม่ไหว8คูณ18 144เออต่อเลยคุณผู้ชมว้ายบิ๊กวิน1612ชมต่อเลย20แล้วหรอไวบาร์กอะเออใช่ฮะโทโทวีดค่ะคุณผู้ชม1,508บาทจะ้ะปังไม่ไหวแล้วอ,อะไรมาไม่ปังอ่ะถามจริง อีกกี่วันเสียดายอัจฉริยแดงไปไปซื้ออีกนะคะเออดิฉันซีเซอร์บายอย่างเดียวจ้ะตอนนี้เพราะว่านกแคนโนสสนจ้าอยู่แล้วพิสาวนกแคนโนสสนอยู่แล้วจ้ไปต่อไปต่อพิสาวนม่งกรัวหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งพาร์เครดิตมันนี้ไปโอ้โหคุณหกแล้วนะคะ ตาสป้ายคูณหค่ะคูณแปดอ่ะพิซซ่าเอาให้ทําไงหล่ะให้ทำไงล่ะ,ละโอิงให้เซนทำไงนะครับ้พิซซ่าม็จะไม่ได้เลยหรือไงมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว,ลวรเโอ้หคูณสคูณแปด, 3, ดหรอวายสี่รอใสิบหกบาทเลยอ่ะคุณผู้ชมนะะตาสกระแสไปค่ะ กระแสกเป็นท on ี่บิ๊กวิน504บาทซ่าเออยังย well, right? well, like ั Now, right? Nós, ่วอยู่ถือว่ายังยั่วปังนะคะอ๋อคูณสิบแล้วอีดอกอ่ะคูณสิบนะคะต่อเลยนะคะต่อเลยพี่สาวตาตาสาคือซ่คือคือแซ่คือซ่มาเลยเออยังไงโอ้โหดอกนี้คูณสิบ แค่ะคูณแปดอดอนี้โอเคโอเคเออต่อเนื่องเวอร์วายต่อเนื่องเวอร์พี่สาวโอเคบิ๊กวินค่ะคุณผู้ชม468บดาทเยอต้องใจออกมาโทวินเท่าไหร่ตาส 1,516บาทพิ่สา,าไปคืเจอร์ไปอีกแล้วค่ะพันห้าค่ะไม่แคร์ไม่ค่อยแคร์นะคะวันนี้เพื่อความบันเทิงค่ะนะคะความอนเตอร์เทนเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะจ๊ะเออไปสามอันก็สิบครั้งจ้ะไปได้จุดสเก็ตเตอร์สามไ,ไปเลยคุณสองเองหรออ่ะคุณสี่มาแล้วตา าคูณขอคูณแปดเวอร์ตาดมาละสิบสองคุณแปดเก้าสิบหกและต่อเนื่องใหม่คูณสิบพีสาวได้ตัวแมวทองมานะยคะเออแมวนังกวักให้มาอีกหนึ่งนะฮะนางกวักให้มาอีกเป็นสิบสี่จ้ะโอ้โหดอกนี้จ้ะเออสุดใจเหมือนกันนะดอกเกแย <Okay. S 1> โอ้ยังไง ปางหน้าสาววายคูณสองคูณสองโอ้โหตายแล้ะดอกเราไปตายแน่ทาไม่ได้กัดลิงตายแน่วายสุดท้ายแล้วนะ้าไม่ได้โดนข่นะคูนยี่แปดเลยนะวายและสุดท้ายคูนสามสิบค่ะโอ้ยหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบวกอีกสามสิบและตายตายตายคูณสามสิบเป็นสามสองเป็นแปดร้อยสามสองเป็นไรคุณชมลุ้นอีกตัว คอยมาคอยมาโอ้ยไม่มาไม่เวลาคุณเจสามสองคอยตัวคอยตัวคอยตัวไอ,อ้มาแล้วมาแล้วโอ้คุณชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหฟรีอีกสิบพี่สาวฟีอีกสิบไปเลยดอกนี้และซูเปอร์มิกวีวินค่ะสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทแล้วหรือสามสิบอะมองนี้ค่ะวายมากนะจ๊ะเออ มาชั้นคูณมาอีกโอ้โหคูณ40แล้ววะคุณผู้ชมเจาะขายเฮแดงป้าไปต่อเนื่องคือไซกเกอร์คือไซกเกอร์คือไซกเกอร์เออคือเยอะปะคือเยอะปะคือเยอะปะเออคูณ44เวอร์ลีสาวตามมาตา48ต้องเราไหมต้องคูณเราไหมต้องได้เราไหมเอออ้าวคูณ52 ไม่เป็นไรคะ่ะโทวตาวิ่งอยู่ที่3,930บาทนะ่ยแ้อาวอา้อาวอา้าวอ้าวซ้กันต่อตอนนี้เครดิตฉันขึ้นมา5,200ไปสองก้อนก็ถือว่าโอเคอยู่นะบวกมา12,000นะคะเพิ่มเบ็ดเปลี่ยนเป็น40ค่ะเทีวจะบาย3,000ก็ไม่แคร์จ้ะซื้อเลยอยากได้แบบเมื่อกี้ที่มันคูนเยอะๆคูน42เลยฝนี่งนี่สาวฉันบอกไว้เลยนะฮะอ่ะมาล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 ะ ัวได้ไหมสเกตเตอร์อีกตัวได้ไหมได้หรือไม่พี่สาวเออสตาร์ตไปเลยสิคะสิบครั้งนะจ๊ะไปแล้วหนึ่งอ่ะคูณสองมาคูณอีกตาหกตาสี่แปดนะจ๊ะมามามาเออคุณผู้ชม มาเลยมาเลยอย่ากจะต้านอย่ากจะต้านนะคะอย่าจะต้านจุกจิกจัดแจงนะคะเออแปดคูณสิบสองวายคูณสิบสองชมนะคะสามครั้งสุดท้ายจ้ไปต้ายและแล้วก็ได้คูณสิบสองแล้วค่ะจริงไหมได้มาเป็นสิบสี่จากคูณสิบสี่ตอนนี้ต้องเข้าแล้วนะตาไม่น่าเออได้ตัวคูณมาเป็นสิบหกจ้าและอีกครั้งสท้ายต้าสิบแปด โอเคคุณผู้ชมเนี่ยฮะโทั้วทั้ววินสามร้อยสามสิบหกบาทบ๊ายบายบายบายนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณผู้ชมอ่ะอีกรอบไหมเงินไม่พอละเกรงก็ซื้อไปสิคะซื้อไปแล้วค่ะกีดอกปากบอกเงินไม่พอนะแต่มือกดไม่ไหวนะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนะฮะวัดกันเลยหน้างานเดี๋ยวเจอเลยใครของแรงเดี๋ยวเจอเลยคุณสองบาท คูณสี่จัดปักนะฮะอ่ะหมัดคูณสี่และได้มาอสองเป็นคูณหกจ้ะเออคูณหกเออคูณแปดก็สเต็คก็สเต็คคูณแปดโอ้โหดอกนี้โดนเต็มเจ็ดร้อยยี่สิบบาทปังถือว่าปังค่ะถือว่าปังนะคะดอกนี้ไว้สูชิมาให้ทิ่ชันแปดสิบบาทจ้ะและคูณโอ้โหคูณเข้าไปเลยคูณเข้าไปเลยพี่สาว โอ้โหดอกนี้ก็วิ่งไม่ก็วินเลยค่ะ928บาทจ้าเออถือว่ารถอยู่นะถือว่าปังอยู่นะเออมาเออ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 อีดอกเมื่อกี้มันเท่าไหรอ่อ,อ่ะโอ้ยทำไมไมันได้ตัวคูณเยอะจังแต่ไม่ค่อยได้ตัวเข้าเลยเนาะคุณผู้ชมนะ่ะตัวคูณมาอีกเดียวเลย30ขอเหอะได้ไหมไม่เข้าขอสุดท้ายไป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 รถ โอเคสามสองโอโห้เต็มโอ้โ oh, ห oh. ดอกนี้เต็มเตมค่ะคุณผู้ชม3ามรบาทและสุดท้าย4บาทคูณสาเป็น128บาทและ24่สคูณสาเป็นเจ็หกแโอ้โหและโอ้โ oh, ห oh. เป็นสองโอ้โหมันตแต่กันเลยคุณผู้ชมโอ้โ oh, ห oh. เข้าอีกแล้วคูณสามสี่โอโห้โอ้คุณผู้ชม,ชม,ชม,ชมไม่รู้จะพูดยังไงคะ่ะเพราะมันเข้าของจริงบิก๊กวินตามมาจ้ารวัวๆๆๆๆๆๆเลย นะฮะร,ร,ร,รัวๆเลยโอ้โห4,312บาทซูปเปอร์เมกาวินค่ะและทัทวินสำหรับวันนี้5,312บาทจ้าเออตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดินทางมาที่6,300บาทลงทุนไปประมาณ2,001บาทวันนี้ก็บวกประมาณ3,000แล้วก็พอแล้วดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะจ้า ต้องฝากกัด้วยเนี่ PG, ยจ๊ะ PG สล็อตบลลิตสล็อตแตกง่ายตาและก็เกมนี้ค่ะ Lucky n i c ก o กน,นะคะคุณผู้ชมเข้าไปเล่นกันได้เนีจ๊ะตามลิงด้านล่างได้เลยตาถ้าใครอยากสนใจเล่นนอ้องก็โอเควันนี้ลาไปแล้วจ้าบวกสัมพันธ์บายบายจ้าแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีค่ะ